สวัสดีครับนะ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์
ช้าจัง สัญญาณขาดแล้วป่ะ
ไม่นี่
ดูได้หายไปหมดเลย ขึ้นละ อันนี้ใช้ได้ไหมกลุ่มเนี้ย
ได้
ทำไมมันแยกกันอย่างนี้วะเนี่ย
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ข้างหน้านี้ดูไพ่ทั่วเรื่องทั่วไปไพ่ยิปซีนะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
นะ
ข้างหน้านี้ดูเฉพาะเจาะจงการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาถามข้อเดียวเท่านั้น
นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
อาจารย์ท็อปทำแบบ คนนั้นได้ปะที่ตอนนั้นได้ปะที่เขาบอกว่า อาจารย์ท็อปลีลาเหลือกินอะ จัดรายการแบบนั้นอีกได้ไหม
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
ไม่ใช่
คนละ 9,999 แชร์
ที่ทำเสียงอะที่ทำเสียงอะ
เร็วเซ่เนี่ยทำเสียง เร็ว
9,900แกอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะ เธอจำได้ไหม
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
จำ จำความรู้สึกเก่าๆได้ไหมเออ
ได้
ที่แบบว่ามีคนดูเป็นหมื่นคนอะไรอย่างเงี้ย
นะ เร็วนะอย่าช้าเซ่นะ
ไม่ต้องเสียงดังก็ได้เสียง
เดี๋ยวเนรเทศออกไปเลยนะ
กระแดะกระแดะอะแต่ไม่ต้องดังอืม
มาครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ไม่แดะเลยอ่ะ
นะ เร่งเครื่องนะ
ไม่ต้องดัง
นะ
อ่ะเร็วใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะพิมพ์คำว่า
ชีรี ชีเล่นนะ คำถามเอาถามได้คนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสด นะ อย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์ไง
ค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วแซ่
มีคนเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะถ้าอยากถามคำถามนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่น
ชื่อเล่นคำถาม
คำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้นะ ติดต่อนะครับดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพนะครับนะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสายในการลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและรับครอบครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมตามนี้ครับนะตามนี้มาครับนะเข้ามากันได้ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
มีคนถามแล้วมา
26 25วันที่เท่าไหร่
26แล้ว
เพราะว่าดู 3 วันนะคะเขาบอกว่า
25เข้า 26 แล้ว นี่เพชรมาดู3วันว่าอะไร
เอาดู3วันเอาอะไร มาจากไหนอะ
ช่างมันเถอะเพชรศักดิ์สิทธิ์ ของอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานเอาชื่ออะไรล่ะชื่อ
เฮ้ยหลุดมาได้ไงวะ
ก้อย 1 ตุลา
ข้างไหนเนี่ย
นะจะมีโชคลาภไหมคะเราดูแค่3วันนี้เท่านั้นครับ
แชร์แล้วค่ะก้อยค่ะ1 ตุลานี้จะมีโชคลาภไหมคะ
ดูแค่3วันนะครับ3วันนี้มีไหม3วันนี้มีนะดูแค่3วันนะครับ
มี
นะกดแชร์ออกไป เร็ว
บอกแล้วนะคะ ถามคำถามข้างหน้านี้นะคะดูดวงไพ่ยิปซีคนละหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ
นะ
ครอบคลุมระยะเวลา3 วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3 วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3 วันเท่านั้นนะคะ
เลเซ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอ
มันไม่ใช่คู่นี้
มาเป็นประธานกันไปแล้ว
เอ๊ะ มาจากไหนวะ
ท่านอาจารย์โอก็ได้เลือกมาแล้วมาเป็นประธาน กดแชร์ออกไปเซ่นะและนี่ครับนะบอกอยากค้าขายอยากมีเงินอยากมีทองอยากจะค้าขายสำเร็จทุกประการนะนี่ครับกำไรพญานาคครับนะกำไรเสริมโชคลาภนะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชเม
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะอันนี้เอาไว้เสริมดวงนะครับด้านค้าขายการเงินโชคลาภถามว่าทำไมถึงได้นำเสนอเพราะว่ากำไรพญานาคนี้พญานาคเนี่ยถึงแม้จะมีทิฐิไปหน่อยแต่ถือว่าได้สร้างทรัพย์ไว้ในบาดาลเจ้าบนดินไว้เยอะนะแต่อีกองค์หนึ่งที่ไม่แพ้กันนะเป็น เจ้าแห่งทรัพย์บนดิน ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับไว้เสริมดวงเสริมราศีกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามนะครับ
ช่วยเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
สุขภาพโชคลาภนะครับองค์นี้นะอยากจะได้เงินอยากจะได้ทองไม่มูก็มันก็อยู่ไม่ได้ทุกวันนี้มันอยู่ลำบากเพราะว่าถ้าได้มูหน่อยมันก็อยู่ได้เพราะว่าทุกวันนี้เอาพูดตรงๆมันเป็นโลกของการแข่งขันนะด้านอาคมเวทการมูสวัสดีครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
สวัสดีค่ะคุณนะคะ
อะไรครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
คุณพัดค่ะแชร์แล้วนะคะเพิ่งเปิดร้านสักคิ้วจะรุ่งไหมคะจะมีลูกค้าทุกวันไหมคะเอาเรื่องอะไรดีเอาข้อเดียวอ่ะ
ถ้าอยาก เอาเป็นว่าจะรุ่งไหมเอาแค่นี้ นะไอเรื่องลูกค้าทุกวันเนี่ยผมไม่ตอบนะผมตอบแค่ว่าจะรุ่งไหมไพ่บอกยังต้องทำอีกหนักครับ
มีเยอะเลยค่ะมีงานที่คุณทำเยอะเลยแหละไพ่บอกว่าคุณจะงานเยอะมาก
มีงาน ถ้าอยากได้งานเยอะๆทุกวันนะครับอาจารย์โอจะบอกวิธีครับ
นี่เยอะจนเหนื่อยเลยนะอันเนี้ยเยอะจนเหนื่อยเลยนะอันนี้คืองานหนักงานเขาเรียกว่าคือจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะจนทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหฉันรับแทบไม่ไหวแล้วคือก็งานขึ้นมาว่าเป็นงานหนักนะคะ
นะ
งานเยอะ
นี่ครับนะกับใช้คู่กับพระคาถาเงินล้านโดยตรงนะครับนะ สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาชิรภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิเรทิโยริโคนายังเวเรหิงสาเวเรทเสเวเรทสา
ระโคนายังวิรหิงสาวิรทัสสีวิรทัสสาวิไรทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
พิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมเตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือนะเช่าบูชาไปได้แล้วคือทองเหลืองนะเนื้อเนียนนะอย่างดีอยู่จนเจ้าของเนี่ยสิ้นไปแล้วยังอยู่เลยนะมาครับกดแชร์ออกไปครับถ้าอยากโชคดีคุณก็สวดพระคาถาเงินล้านนะอาราธนาบารมีองค์นาคราชเจ้าแห่งทรัพย์บนดินเนี่ยช่วย องค์นาคราชเนี่ยไม่ได้เก่งแค่เพียงว่าค้าขายนะแต่เก่งด้านลาภด้านทรัพย์นะบอกให้
สวัสดีค่ะคุณไผ่นะคะจำชื่อเล่นได้แล้ว
เอามาครับสวัสดีครับนะเข้ามากันได้ครับเวลานี้เรามีเวลาอยู่10 นาทีเพียงเท่านั้นโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
แบบนี้ก็สวย
บางทีเนี่ย อันนี้องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับนะสวยนะงามอลังการงานสร้างติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอนะองค์พญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยท่านเก่งด้านโชคลาภด้านทรัพย์นะครับอ่ะมีคนถามมาแล้วไม่มีผู้แชร์นะครับเนี่ยไม่มีผู้แชร์นะครับถามซะยาวเลยคุณตั๊ก
คุณไผ่ก่อนค่ะคุณไผ่แชร์แล้วนะคะเร็วๆนี้
เอาผู้แชร์ ใคร
เร็วๆนี้จะมีคนมาเช่าห้อง ทีนทีไหมคะว่างห้องเดียวค่ะ
น่าจะมีนะ ได้เงินนะไพ่มันเห็นเหรียญนะ3 วันนี้นะเราดูแค่ราย3 วันนะเพราะว่าไพ่มันเห็นไพ่เหรียญใช่ไหม
คุณตั๊ก ใช่
ใครไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ
จะเรียนต่อปริญญาตรีทางออนไลน์คณะรัฐศาสตร์จะไปได้ไหมคะโอ้จะจบไหมอะ4 ปี ถามเนี่ยเราดูแค่3 วันนะคะ
<laughs> ดูแค่3 วันนะครับและอย่างหนึ่งคุณก็ไม่ได้แชร์ให้เราด้วยกดแชร์ก่อนครับบอกให้แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
รุ่งค่ะรุ่งมาแล้วแชร์แล้วนะคะรุ่งอยากทราบว่าญาติที่ชื่อตั๊ก จะหายไปไหมคะแบบไม่มานอนค้างอ้างแรมที่บ้าน
อาจจะดูให้เป็นไปไม่ได้ครับ
เขาจะมาเจอเราอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ
ใช่เขาจะมาดักเจอเราเรื่อยๆครับนะ
รู้สึกว่าเขาจะชอบคนในบ้านนะ เนี่ยเห็นไหมเขารักกันดีอ่ะเนี่ย อ่ะแล้วทำไมคุณไม่รักเขาอ่ะ เนี่ยไพ่บอกน่าจะมีคนรักกัน
เขาจะมาอาศัยเราไง
ชอบพอกันในบ้าน
เขาจะมาอาศัยบารมีเราไง
อาจจะแบบเป็นญาติบางคนในบ้านคุณแบบต้อนรับเขาแล้วเขาก็แบบอยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยไพ่ขึ้นอย่างนั้นนะ ขอบคุณค่ะอ่ะ คุณไผ่ได้นะคะ คุณไผ่ทำบุญทำทานหน่อยแล้วก็จะได้นะคะอันนี้บอกเคล็ดลับนะ
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ทำบุญทำทานและอธิษฐานจิตว่าขอให้มีคนมาเช่าห้อง นี้นี้นี้นั้นนั้นอะไรอย่างนี้นะ
นะ ให้คือทำบุญแล้วฮะบอกเจ้าที่เขาอะให้เจ้าที่เขาอะนะอิติสุกโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปฐวีโคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังนะสวดอย่างเงี้ย3 ครั้ง อาจารย์โอยังชำนาญในการสวดอิติสุกโตสิ
อิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคมามิหัง
จุดธูป5 ดอก ธูป5 ดอกแปลว่าอะไรรู้ไหม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะทำไมถึงได้เปรียบว่าเจ้าที่เป็นดังพ่อแม่ และครูบาอาจารย์ จึงทุบจุดแค่เพียง5 ดอกเท่านั้นส่วนใหญ่นะที่เจอมาแต่ถ้าเป็นพระภูมินี่9
ปอ
ดอก
อ้าวปอไม่ได้แชร์นะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับขอผู้แชร์ครับนะ เอาผู้แชร์เอาที่มีผู้แชร์
อภิกุลมาแล้วค่ะไก่แชร์แล้วนะคะดวงไก่จะได้ย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่แถวแม้นสีไหมคะ
ยังมันต้องดูสังเกตก่อนมันต้องไปดูพื้นที่ก่อน
สังเกตการ
มันอยู่ในช่วงสังเกตการยัง
เซอร์เวย์ ไปคือจริงๆแล้วไพ่ใบเนี้ยเอื้อมนิดเดียวก็ถึงอ่ะ คือถ้าคุณจะไปก็ไปได้อะค่ะ
แต่ว่ามันเหมือนคุณต้องไปเซอร์เวย์กันตรวจดูสภาพมันว่าเป็นยังไง
เอาอะไรวะ อยากได้งานเยอะๆเข้ามาข้างหลัง
อยากได้งาน เดี๋ยวตอบให้
แชทตอนนี้มาแล้วจะตอบยังไง
อยากได้งานเยอะๆเดี๋ยวดูให้
เขาจะตอบเขาใช่ไหมเออเขาตอบเขา
เดี๋ยวท็อปอาจารย์ท็อปเข้าไปเอง
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะคุณไก่นะคะขอบคุณค่ะ มีไหมเจอไหม
มาแล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแต่หมดเวลาแล้วแหละ
ออก
รู้สึกว่าจะมีคนอยากจะถามอีกนะคะ รู้สึกว่านะ เพราะมีคนดูอยู่เยอะ น่าจะมีใครอยากจะถามต่อ หมายถึงว่าถามไปข้อเดียวนะ แต่ว่าได้คนละข้อนะคะ
ตอบให้เลขบัญชีเรื่องจะจบ
หายากเนอะเลขบัญชีเนี่ย ต้องทำใหม่แล้วมั้ง บอกยอดโอนเขายัง
บอกไปแล้วนี่ไง
ยอดโอน ยอดโอน
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,000
บอกเขาว่าโอนเท่าไหร่ โอน สวัสดีค่ะ คุณมหาบารมีนะคะ สาธุค่ะ
เข้ามากันได้นะครับนะ ถ่ายรูปก่อนส่งให้เขา หลายอย่างเหลือเกินชีวิตอาจารย์ท็อปนะกดแชร์ออกไป
ทำได้ไหม ทำได้ไหม
ได้สิทำไมจะไม่ได้
นี่ไพ่อันนี้นะเอา
มันไม่เป็นไรหรอกโอ้ มาดูเลยอ่ะมีใครถามอะไรเพิ่มไหม
ถ่ายตรงนี้ดีกว่าถ่ายตรงนี้ดีกว่า
มีใครถามมีใครจะถามอะไรเพิ่มอีกไหม มีใครจะถามอะไรเพิ่มไหมไม่มีก็ไปละนะไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการหน้ารายการยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร